แหมเอ้ย รถกะแป เมียกะแป
ได้บ่ล่ะก๋วยเตี๋ยวน่ะแนวสั่งน่ะ
บ่มึนตาติยางรถหัวอยู่นี่
อาศัยหยังก็บ่ได้
ยังว่ามันแปรมันแปร มันแปร
คือมาสัวแท้ จอดถิ่มไว้ไปซื้อให้ก็ได้ตัว
โอ้ยโอ้ย ตัวยังหลังยามแมง
แนวอื่นมาเก่งตายมันแท้ ยามกลางเว็นเดะนี่
เว้าไปแล้ว เรือนเรานี่มันก็มีแต่แนวแปรๆเนาะ
อิหยังแป
คิดเอา ใหญ่ล่ะ
อย่าให้กูได้ใหญ่เด้อ กูสิเอามาอัดปากมึงตายจากมืออยู่
เฮ้ย คนอิหยังบ่ยอมรับความจริง
ให้มันสวกตากูซะ
คิดฮอดผู้บ่าวเก่าบ่
อย่ามาหาเรื่องอยู่นี่เด้อ
หยอกเล่นซื่อซื่อดอกคุณเมีย เออ เดี๋ยวท่าข้อยอยู่บ้านเด้อ ข้อยไปเบิ่งพ่อใหญ่อยู่โรงบาลก่อน เพิ่นให้น้ำเกลือ จักเพิ่นสิได้นอนโรงบาลบ่บุ
เออ อ้าย ซื้อยานั่นมาให้ข้อยแหน่
ยาหยัง
ยาสตรีศรีมงคลสูตรสอง
หัวแต่คิดได้บ่
มึงก็ใส่สูทปานไปเอาบุญเนาะ มาขัวบักหอยน่ะ
ชุดขี้ร้ายที่สุดกูเลยนี่
แดดบดแล้ว ป่ะ ไปขัวบักหอย
ไปขัวก้อนโลดต่อให้
ห่ามึงเอ้ยปวดขี้ อีนางงามก็นานมาให้ นี่ก็เน่า นี่ก็เน่า
ห้อยแตนขัวบักหอยตัวเนี่ย
อีผีบ้าเอ้ย คือมาขัวบักหอยตั้งโคกวะ
ป้าดบักหอย เอาว่าขนมคือเอาถิ่มวะ สิไปเอาบักหอยทองคำบ่
มากับบ่รู้จักเก็บจักเมียนเสียมกับทางบ้านเนี้ยไปหน้าผากมันแล้วเนาะ ไปทางไหนล่ะ
คนกำลังสิอาบน้ำแหงตาฮอนมานั่งจมอีหยังอยู่นี่
ไปจนมืดจนค่ำบักหอยกับอะไรพ่อหน่วย เอามาตายมันยังพักกาดนี่
รออ้อมโคกอยู่มีแต่หน่วยเนาๆสิเอามาหาสิแตกติ เออ ไอ้ต้น เจ้าได้กินเหม็นอีหยังคือจังข่อยบ่
เออแม่นอยู่ดอกเหม็นคือยังหนูตายนี่ มันแมวขาบมา
โอ้ยฮ้อนเด้
เออ กูโป้งใสแล้วที่เนี่ย